สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ที่นี่ชัยภูมิครับ ข่าวหนักมากปีนี้ ถ้าน้ำไม่ท่วมไม่ใช่ชัยภูมินะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้นะครับในสภาวะที่น้ำท่วมขังนะครับ ซึ่งจังหวัดชัยภูมิปีนี้คือน้ำท่วมเยอะมากนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าต้นไม้ชนิดไหนบ้างที่ปลูกแล้วสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะน้ำขังนะครับ ซึ่งผมก็ปลูกไว้หลายชนิดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าต้นไหนที่อยู่ได้ต้นไหนที่อยู่ไม่ได้นะครับ เพื่อที่จะเพื่อนๆอยากจะเอาไปปลูกในพื้นที่ของตัวเองนะครับเผื่อมีน้ำขังจะได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ แต่ว่าวันนี้จะต้องไปทางเรือนะครับ เนื่องจากถนนน้ำท่วมนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับหลังจากดูอ้อยแล้วเนาะจะพามาดูต้นไม้นะครับ ที่ปลูกไว้ในทุ่งนานะครับว่า ต้นไม้ชนิดไหนที่สามารถทนน้ำท่วมได้บ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมปลูกไว้กี่ชนิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไล่ดูเลยนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับสำหรับต้นนี้ต้นพยุงนะครับ ต้นนี้ตายนะครับ แต่อีกต้นนะครับ อีกต้นข้างกันนี้ก็พยุงเหมือนกันนะครับ ไม่ตายนะครับ ต้นนี้ไม่ตาย อันนี้ก็สะเดาครับ สะเดา มันก็มีบางต้นที่ตายกับบางต้นที่ไม่ตายนะครับ ไอ้ต้นที่ตายเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่แต่ส่วนมากเนี่ยต้นสะเดาไม่ตายนะครับ สามารถทนน้ำได้ อีกต้นหนึ่งอันนี้คือ <laughs> ล้มในน้ำเลยเนี่ยนี่คือต้นแดงนะครับ สูงพอสมควร แต่ว่าตอนนี้จมอยู่ในน้ำแล้วนะครับ น่าจะล้ม มะฮอกกานีครับ ต้นเล็กๆ ตรงที่ผมโฟกัสไปนะครับอยู่ตรงกลาง มะฮอกกานีปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะครับ อีกต้นตายแต่ต้นนี้ไม่ตายนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้นต่อไปเลยครับ เห็นน้ำๆอย่างนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนเจ้าชู้นะครับ ต้นงิ้วป่านะครับ อันนี้คือเกิดอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็ทนน้ำได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้คืออีกต้นหนึ่งนะครับ คือต้นสาธรนะครับ ต้นสาธรถัดจากต้นสาธรไปที่ใบร่วงนั้นคือต้นตะขบนะครับ ต้นตะขบก็ตายเนาะ ทั้งๆที่ น่าจะชอบน้ำนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่แสงอาจจะไม่ชัดนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะค่าเนาะ ไม้ยังไอใบยังใสแจ๋วอยู่เลยนะครับ ต่อไปเป็นต้นคูณนะครับ อ่า อันนี้ก็ <laughs> ต้นคูณนะครับ แต่ว่าไม่ทราบทำไมถึงตาย แต่อีกต้นนี้ไม่ตายนะครับ ใบก็ยังสวยอยู่ ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่คือต้นขี้เหล็กนะครับ ไอ้ตัวนี้ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ ไม่ทางตายนะครับ ปลูกและเวลาเท่ากัน แต่อัตราการโตนี่ประมาณสามเท่าของต้นสะเดาเลยนะครับ ขี้เหล็กต้นนี้สำหรับอันนี้ไฮไลท์เลยครับ <laughs> อยากให้เพื่อนๆทราบมากครับ ต้นสักทองนะครับ ตายทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ก็เห็นไหมครับน้ำไหลเลยนะ ก็ประมาณสักครึ่งเอวครับ ตอนนี้ ก็ไม่เหมาะนะครับ ที่จะปลูกในพื้นที่น้ำท่วมนะครับ อีกอันนึงก็คือ ต้นไผ่นะครับ ต้นกอไผ่อันนี้เพิ่งปลูกนะครับ ได้ประมาณสักหกเดือน เดี๋ยวจะพาไปดูไผ่เลี้ยงนะครับ มันจะมีไผ่เลี้ยงอยู่ ไผ่เลี้ยงก็ ซึ่งซึ่งต้นใหญ่แล้วนะครับกำลังจะตายเหมือนกัน เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูฝั่งนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เหมือนกัน ไฮไลท์คือที่อยากจะแนะนำให้ปลูกนะครับ คือต้นยางนานะครับ ก็คือถ้าน้ำไม่ท่วมยอดก็ไม่ตายนะครับยางนา ฝั่งนี้ก็เป็น มะขามนะครับมะขาม น้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ท่วมยอด หมุนมาอีก ฟับ โอ้ยย้อนแสงก็จะเจอมะพร้าวนะครับ มะพร้าวถ้าไม่ท่วมยอดก็ไม่ตายนะครับ แนะนำให้ปลูกครับ นี่ก็เป็นยางนาต้นเล็กนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมยอดนะครับ อยู่สักสองเดือนก็ไม่ตายเนาะไผ่กิมซุงนะครับ ได้มาจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ ไม่เหลือ โฟกัสมาตรงนี้ครับ เป็นอีทึกนะครับ น่าจะเป็นศัพท์ทางวิชาการนะครับ สามารถค้นหาใน Google ได้ นะครับ ไม่เหลือเหมือนกันครับ ถัดไปก็จะเป็น ต้นตะเคียนนะครับ ข้างใน แต่ว่า ผมเพิ่งเอาลงลงหลุมไปนะครับ น้ำท่วมมิดหัวนะครับ แต่ว่าวันนั้น ไปดูใบยังสดๆอยู่นะครับ ผมเคยดูในคลิปของบางท่านที่ลงนะครับ ว่าต้นตะเคียนเนี่ยน้ำท่วมไม่ตายนะครับ แต่ในกรณีที่ของผมเนี่ยคือมันท่วมยอดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยดูหลังน้ำลดนะครับ ว่าต้นตะเคียนจะตายหรือไม่นะครับ ฝั่งนี้เป็นกอไผ่นะครับ อันนี้เป็นไผ่ไผ่เลี้ยง ก็อายุก็เยอะพอสมควรนะครับ สามสี่ ปี กำลังจะตายเหมือนกันนะครับ ถัดไปฝั่งนู้นเป็นไผ่ กิมซุงนะครับ หรือไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ อันนี้แนะนำเลยครับ ไม่มีทางตายนะครับ ชอบน้ำมาก แต่ว่าผมเห็นอีกสวนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันโค่นนะครับ ก็จะมีเป็นบางกอนะครับที่โค่น ยืนต้นอยู่ตรงนี้ครับ ต้นใหญ่แล้วด้วยนะครับ ตายแล้วตัวนี้คือขนุนนะครับ ที่เห็นยืนต้นตายเรียงรายอยู่นี่นะครับ คือ น้อยหน่านะครับ แต่อีกอันนึง เขียวสดใสตัวนี้คือไม่ตายนะครับ น้ำท่วมขังเหมือนกันนะครับ คือ ฝรั่งนะครับ อันนี้น้ำท่วมขังนะครับ มะม่วงเขียวเสวยนะครับ อยู่ไม่ได้ นะอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ทนน้ำนะครับ ข้างๆมีมะพร้าวด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ มะขามเทศนะครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าน้ำท่วมแล้วเขาจะล้มนะครับ เห็นต้น ข้างๆถัดไปนะครับ
ครับสำหรับต้นไม้ในสวนของผมก็มีประมาณนี้นะครับ
เขาจะล้มเลยนะครับ
แต่ผมก็ <laughs> จำไม่หมดหรอกนะครับ ก็เพื่อนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ เอ่อกำลังมองอยู่ว่าพื้นที่ตัวเองน้ำท่วมเนี่ยจะปลูกต้นอะไรได้บ้างนะครับ ก็ลองดูได้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ปลูกแล้วต้นไหนมันรอดนะครับ ก็ กรุณาเม้นไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ผมก็จะได้นำมาปลูกนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำมันลงแล้วนะครับ ว่าต้นไม้ต้นไหนที่ว่าจะเหลือรอดอยู่จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆทราบอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ถึงคราหน้าฝน ชาวนาถึงคราหน้าฝนหนุ่มสาวทุกคนสู้ทนกราบไทย ขับกล่อมเพลงร้องเรื่อยไป ขับกล่อมเพลงร้องเรื่อยไปแล้วให้เพลินหัวใจไผมองว่าต่ำลูกชวดตัวดำเพราะทนทำนาลูกชวดตัวดำเพราะทนทำ